นี่มาแล้ว
ใครมาละ
ไอ้ครับไอ้วีเหมือนกัน พวกมาตกปลาเหมือนกัน
ที่ อ๋อ
ปลากันเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยไปเอาปลาด้วยนะเดี๋ยวมันกัดนะเนี่ย
ไปไป
ไปปลาหมอครับ นี่ ไปแล้วเต้วิ่งไปแล้วครับเก็บตกครับวันนี้ครับ
เปิดไม่ได้เอามาพี่
อ้าวปิดไว้แล้วด้วย
ไม่ได้ล็อกรถอ่ะ
มาครับวีเอล gripper มาแล้วเมื่อกี้ลืม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะตก ปลาหมอนี่ครับ ให้น้องเต้เต้ตกปลาหมอโชว์หน่อย ตกสักตัวสองตัวพอแล้ว ไม่มีที่ใส่แล้วตอนนี้ เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ได้โห ที่เดิมที่เดิมเนี่ย ที่ประจำ ตรงนี้เป็นบ่อปลาหมอทะเลครับปลาเก๋า ปลาเก๋าผสมปลาหมอ หรือปลาหมอผสมปลาเก๋า นี่ ต้องปล่อยเหยื่อให้ลงพื้นก่อน เดี๋ยวว่า
ไม่ตกตรงนี้เดี๋ยวมันเข้าไปพัก
เต้ก็ชอบแนวนี้ กัดนะ
ไหน ไหน
ฮะ
ไหน
นี่แหละ สะพานนี่แหละ เออเดินไปเลย
เอา
ล่วงน้ำ ลากช้าๆมาหมออ่ะ
ไปไปเหยื่อลงพื้นก่อน
กดค้างอย่างนี้เลย ลากมาอย่างนี้
มันจะตกน้ำไหมไง
งัดก็หมองัดคันสูงๆตั้ง เอายัง ฮะไม่เอาเลย
อะไรวะ แต่ถ้านัวได้น่ะธนุขว้างมา
เดี๋ยว
มีแย่งกันแล้วครับตอนนี้ครับ จะได้ไหมเนี่ย
ดีดิ ดีดีเลย
ปล่อยเหยื่อจมพื้นก่อน ปลามาอยู่พื้น ไปแล้วครับมันวิ่งไปแล้ว <laughs> เปลี่ยนจุดครับเปลี่ยนจุดครับ นี่จะตกปลาเก๋านะฮะปลาหมอทะเล บ่อลงลง ตก ปลาเก๋าปลากระพงใหญ่ ไป
เต้เอาแล้ว
ไปนู้นนี่ยบยบไปนู้น เออ เออแถวนั้นแหละ ตามอยู่พื้นนะมึง
เขาบอกว่าปลาน้ำลึกกับมันมันไม่ค่อยเอาเหมือนกัน
อืม ไอ้พวกนี้มันจะขุดทำหลุมไง
อืม
หลุมอยู่ต้องลากพันหลุมให้ได้ เอา
นี่เหรอ ฮะ
กูว่าสร้างกระแส <laughs> สร้างกระแสหรือเปล่าครับ
ตกหลุมว่า
เอาใหม่ ฟังไปรอร้อยอย่าถึงพื้นก่อนแล้วค่อยลาก
เต้บอกทำไมมันไม่หมูเหมือนรุ่นก่อนวะ
ให้ลงพื้นก่อนให้ลงพื้นก่อน
ฮะ
ฮะ ใครล้ำอยู่หนูไงมันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงมุมเนี่ย ใครล้ำอยู่ในมุมเครื่องปั่น
ออกแสดงว่าออกไปหลายตัวแล้ว
เอาไปหลายตัวแล้วหมดแล้ว
ไงเต้เงียบเลย
เต้เงียบเต้จ่อยแล้วอ่ะ
ป้าเจ๊ป้าเจ๊น้าผมไม่ชื่อ
เต้บอกทำไมมันไม่หมูเหมือนก่อน
ไม่มีใครจะทำอะไรเนี่ย
ทำอะไร
แสดงพวกที่เขามาตกนะเขาเก็บคนคนละร้อยเหรอพี่
ใช่ใช่
เห็นเขา บอกอยู่ว่าเก็บคนละร้อย
เขาเลยไม่ไม่ไม่บอกเขาลูกน้องมาช่วยไง
เหรอ เต้เอาเร็วเร็ว
โอ้หน้าเสียโอ้โอ้
ตาย ต้องตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้วัดไงแต่ได้เลยส่ง
ปล่อยย่อนไงเมื่อกี้ปล่อยย่อนไง
เออ
แล้วปล่อยย่อนเลยไง ว่าต้องตึงตึงไว้เลย
แล้วถ้ามีแมปอย่างนี้โทรบอกมากนะพี่
ฮะ
ถ้ามีแมปอย่างเงี้ยบอกมั่งนะ
จะมาตกเล่นใช่ไหม
เดี๋ยวมีพวกมีพวกอยู่ มีพวกอยู่แหละ
ชอบใช่ไหม <laughs> มาให้อัดให้กล้ามขึ้น
ไม่บางที สามสิบตัว แล้วแปดเออแปดสิบตัวหกสิบตัวเนี่ยเออเดี๋ยวโทรบอก
ได้ เบอร์เบอร์ก็ที่ผมโทรหาพี่ผู้หญิงนั่นแหละนะ เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ทิ้งก็ได้
อ่า
แต่ถ้ามันตรงกับเสาร์อาทิตย์นะพี่ ถ้าตรงเสาร์อาทิตย์
ส่วนมากส่วนมากร้านเขาจะเอาอย่างนี้แหละนานๆบางทีก็วันวันเสาร์นี่ก็ไปน่าจะเป็นศุกร์เสาร์ไงได้
อ่าอ่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าเป็นวันธรรมดาปล่อยเขา
วันเสาร์พวกนี้หยุดนะ
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อ่ะ
เฮ้ยยังไงเนี่ย
ได้
ทุน ทุน เป็นไงเนี่ยมันจะตัวไหน เอาจะตกไป
เออจัดไป
อันนี้แม่งไม่บอกเลยนะพี่
ลายน้ำลายน้ำ เออปล่อยจมก่อน
ตัวนี้รถสองชั่วโมงเลย
ถึงน้ำยังถึงนั่นยัง น้ำมันลึกกว่าเดิมนะสองเมตรนะ ฮะ ทีแล้วมันอยู่นู้นไงมันอยู่มันอยู่ร่องน้ำ เอาใหม่เออถ้าอย่าลอยน้ำแล้วไม่กินแล้ว ปลาเก๋ามันอยู่พื้นดินเลย เออนั่นแหละวัดไป เฮ้ยระวังขาเข้าไอ้นู่นเครื่องปั่น เป็นไงบ้างครับน้องเต้เต้ เออ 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 หลุดขาดอะ หลุดอะหลุดเว้ย เหยื่ออยู่ใช่ไหม
มา มา
<laughs> เจอบิ๊กแล้ว เจอบิ๊กแล้วครับน้องเต้เต้
นี่มันมาแจมสู้
โอ้
ถ้ามันดึงอ่ะกดกดกด
กดลงกดต่ำต่ำ
กดปูนไว้เร็วจะงัดเร็ว
งัดต่ำงัดต่ำงัดต่ำไม่เต้ต่ำต่ำไว้เต้ต้องเต้เออนั่นแหละพอต่ำเลย
ดึงดึงดึงไปทางนู้นอย่า
ดึงมาดึงมาเออดึงมา
คันให้คันมัด ว่าแล้วว่าแล้ว คันงัดคันตั้งดิ
มันหนักอะน้ำมันลึกอะ
อ่า
น้ำมันลึกมันหนักกว่าเดิม
เอาเอา อย่าปล่อยมันอย่างนี้ดิกดกดไว้ดิ
หลุด
ประสบการณ์มึงกูบอกแล้ว
เป็นไงล่ะเจอน้ำสองร้อยห้าสิบ
หนักเติม ให้ร้อยมันสู้ดู
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ยังอยู่ป่ะ
อยู่อยู่ต้องอยู่
อืม มันอยู่แล้ว
อยู่ อยู่เปล่า
ไม่อยู่
อ้าวหักด้วย
มันเป็นไรมันหักเหรอ
หัก
หูย
ขาดเลยแรงมัน
ตัวมันใหญ่อะ พังครับเหยื่อพัง
บอกแล้ว เหยื่อยังพังอะลีดช็อกไม่ขาดนะช็อกไอ้นี่เลยนะ
ตัวเบ็ดไปครับ
โหอ้วนมึงอ่ะพ่อบอกว่าให้งัด
เอาแล้ว ตอนนี้ก็ขาดกระจุยเป็นที่เรียบร้อยสองตัว เจอหมอทะเลว่าไงครับ ไหวไหม
แล้วเบ็ดมาเลย เบ็ดอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ เริ่มใหม่ครับน้องเต้ ฝั่งโน้นยังไงนะฝั่งโน้นติดแล้ว ให้อย่าถึงพื้นก่อน เหยียดถึงพื้นแล้วค่อยลากๆมาฮะ มีกึบกลับไหมเฮ้ยใช่ป่ะ ไม่ใช่อ่ะ บรรยากาศครับ
นี่อะไรวะ
อะไร
เชือกอะไรวะ
มันเชือกอยู่อ่ะ
ไปเลย เชือกอะไรวะ
ใสๆอยู่ตรงเสานั้นอ่ะ
อ้าว เอ็นเหรอ
ใช่ใช่
ปะเราฟังแล้วต่อ บรรยากาศบ่อครับตอนนี้ บ่อนี้จะเป็นบ่อปลากระพงใหญ่นะ เพียวมากบ่อนี้ ตกไม่เคยได้อ่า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  ยังไงยังไง เจอปลาหมอเทพแล้วมึง
ไม่ยาก
เออเราเดินสวนออกมา
นั่งพันเลยงัดออกเลย
พอปลางับเราเราเดินถอยมาเลย โหมันดูดเข้าไปนี่หว่าไม่ได้วะ คว้างตรงหน้าดีกว่า เออตรงหน้ามึงอะ กังหันมันดูดเข้าไป คว้างไกลก้อยโอ้โห เอาแล้วพันตีนแล้ว
เปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีเหยื่อไหม
ต้องสีขาวสีนี้ไม่ได้หรอก
เอาเปล่า เปลี่ยนสีเหยื่อ
เริ่มใหม่ครับผมตอนนี้เป็นเหยื่อแล้ว เอาสีขาวฮะ ควางกระแลบออกไปอีกกู <laughs> ถึงพื้นหรือยัง หาหมอไม่ง่ายเว้ยวันนี้วะ ทุกทีแป๊บเดียวกัดละ <laughs> เรียกมาตรงนี้แล้ว
เออเขาเวลาเขา
เราให้กินก่อน วางไหม ทางขวามือหน่อยทางขวามือหน่อย เออ ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ให้ถึงพื้นก่อนถึงยัง น่าจะใกล้แล้วล่ะ ฝั่งนู้นได้เว้ยตัวใหญ่ด้วย <laughs> แดดไม่มีได้ไหม
อาหารไม่ถูกแล้ว
ฮะ
คือไปใกล้ๆแล้ว
เออมันดูดเข้า เดี๋ยวไปยืนตีตรงเขาเอ้ยตรงนั้นไม่ได้มะ มาแล้วครับสองตัวปลาหมอตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
เห็นไปเลยที่สองเมตร
สองโลเองฮะโอ้โห
สองโลพี่
เออ
ผมผมได้ใหญ่ๆหลายเยอะแล้วทีที่แล้วก็โดนโดนไปหกเจ็ดตัวสายสามโลครึ่ง
นี่ครับน้ำมาแล้วตกแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
เนี่ยเต้เลยเลยเลยข้างหลังมาหักไปตีซ้ายไปเดี๋ยวเฉียงไปทางคอหญ้าเต้ เดินไปโน่นเดินไปเลยหลักไม้ไปโน่น
เลาะตะลิ่งอ่ะโดนแน่นอน
เลาะเลาะเนี่ยเลาะแนวหญ้าเนี่ย
เลาะตะลิ่งโดนแน่นอน
เราตะลิ่งฮะ
เออเลาะแนวหญ้าเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ยเฉียงแค่เนี้ย
ชิดตะลิ่งมาหน่อยโดนแน่พี่
ไม่ต้องตีไกล นั่นแหละ
ส่วนตรงนี้ที่ประจำเขา ถึงดินก่อนนะเว้ย
ปลาปลาอยู่ปลาน้อยมันตีที่มันไม่อยู่ไม่ไกล ให้ตีซอกนั้นก็ไม่ไหว ข้างยาวเลย
เทรนเนอร์ครับตอนนี้มีเทรนเนอร์แล้ว
ใกล้ๆอ่านั่นแหละ
ทุ่มโอ้โหพอดีระวังติด
นั่นแหละ ค่อยๆไหลมา ไหนตีไปที่ครูครูปาถามเข้านู่น พุทธแน่เป็นเยอะ เป็นเยอะนะสุสานสุสานเป็ดแล้วนะสามสี่ชุดแรก
ไหนนู้นเลยฮะ
เออ ติดแล้วเป็นขาดติดแล้วเป็นขาดมันยังยังกลับมาไม่ทันนะ ทีแรกตั้งใจว่าตักบาตรเสร็จจะพาลูกพาเมียไปวัดนางสาวไปวัดท่าไม้
เอาหรือเปล่าหรือไง
ก็ทิ้งทิ้งมาก็แล้วไง
ปลามันพาไปอะไรวะอ๋อ
ผมไอ้นี่
อ๋อน้ำมันพัด
ไปใส่น้ำนะครับ
น้ำแรง
สู้เต้สู้
เอาหน่อยล่วงน้ำตุ้ม งองแงแล้วงองแงแล้ว
เป็นน้ำลึกไงแต่ที่แล้วเขามาตกน้ำลึกเมตรกว่า โอเควันนี้น้ำเต็มตีของเมตรห้า โอ้เดือนแรกร้องนั่นเลยหนุ่มนั่นเลย อะไรก็ตก นั่นแหละนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม้งอเงี้ย กระทงก็ไม่ได้กระทงได้ไม่ติดเป็นหักมันหมอก็เลยได้
เอาแล้วเอาแล้วน้องเต้นี่นี่
ดึงดึงกระตุกมานั่นแหละ
แบ่งกดอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องจับข้างหน้าคอแล้วก็ตุกกระตุกคอกระตุกแค่ ยก
เฮ้ยอย่าอย่ากดปลาไม่ได้เอองัดปลาขึ้นมา
ใช้ใช้แรงงัดกับหลังแล้วก็กอลงแรงงัดกับหลังกอลงง่ายกว่าลูก
อ่า
งัดกับหลังปุ๊บแล้วหนูก็กอลงไปกับหลังปุ๊บหนูกอลง
เดี๋ยวเราแท็กติกแท็กติกอย่างตก
เออ พอใกล้ๆหน่อยหนูก็ไม่ต้องงัดเยอะแล้วลูก
เฮ้ย ตายแล้วเหรอ
ปลาอะไรวะ
ไม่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 ติดติด
ไม่ดูไม่ดู เอาเหรอ
เออ
สายอะไรไม่รู้อะ
สายเบ็ดเข้ามาตีติดไว้ มา
ตัดดูดูดู ไม่ถึงไรหรอก
ตัดเลยใช่ไหม
เอาตัดเลยมันจะทันไม่ไม่ไหม
เอาดิ นี่นะตัดเลยนะ
เอาเลยเอาเลย เออ
มาลูกมาเลย
เป็นไงตัวย่อมแต่ว่าอยู่น้ำลึกเป็นไง
ได้อยู่ได้อยู่
ถอยเอาถอยเดินถอย
โตขึ้นโตขึ้น
เออเอออย่างเงี้ย
ยืนตรงเลยด้วย
ขึ้นเลยนั่นแหละ
อ่า
นั่นแหละ
ตัวไม่ใหญ่มาก ปลาจาน
ใช่ครับกำลัง
<laughs>
ไฟนี้กำลังเลย
สวย
ใหญ่กว่านี้ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกัน
ใช่
กินมั้ยเนี่ยให้กินเว้ย
โอ้ยพี่เชื่อผมซาซิมิแม่งเด็ดเลย
ซาซิมิฮะ
เด็ดจริงครับ
นี่คุณไปวันนั้นแฟน
ผมเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิหน่อยนะก็เด็ด
เออไอคนอ้วนแหละแฟนคนนั้นแหละเออนั่นแหละ
นี่ครับน้องเต้มาแล้ว
คุณประการเมื่อวานไป
เอาครับเอาครับเอาครับโอ้ยโอ้ย
เดิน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 ขวางเดินขวางเดี๋ยวเขา
นี่มานี่
ตัวเองเข้าหาเข้าหาเสีย
เฮ้ย
ก็เป็นปลา เป็นลูกปลาเต้แล้ว
เฮ้ย ยสู้เขา
ไม่ได้เหยื่อเปลี่ยนใหม่นะต้องคัน
นั่นแหละเต้นั่นแหละอ๋อช้าช้าช้าไม่ต้องรีบเร็วเกินไปแล้วนี่เร็วเกินไปแล้วนั่นแหละปล่อยจังหวะอีก
เออ ครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วโดนเจออยู่แก๊งนึงอะงัดตะโกดปลามา ขาดหมดเลยขาด
ขาดหมดแล้วงัดอย่างเดียวเลย
งัดตะโกดปลามาเนี่ยพี่
ช้าปล่อยมือมือขวาไม่ต้องไปจับมันเลย
พี่ก็เก็บเหยื่อปลอมมาเป็นกองเลย ต้องมาขอ
นั่นแหละมือซ้ายไหนอย่างเดียว
ขอกิฟผมไปสามตัว
นั่นแหละ
ฮึบโอ้โหสวยงามครับ
สวยครับสวยครับ
ตัวนี้ใหญ่นะอ้วนมึงจ่ายนะว่าตังอ่ะ
สวย
เดี๋ยวนะ
มีสายมีสายไม่ถึงอ่ะผมว่าไม่ถึงรหัสนะไม่ถึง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 อ่ะแต่มันไม่เข้าแค่นั้นแหละ
ดันออกมา
กดอยู่
ช้า
นี่ดู นี่ดูว่า
ไม่เข้าหรอก มาเปล่ามาเข้าเปล่า ฮะ
ติดรหัสแล้วมั้ง
ลงมา จะห้าแล้วจะห้าแล้ว แล้วไปเสา เออตามไปแล้วตรงนั้นตรงนั้น อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นกระพงก็ขาดหรือไม่ก็หลุดไปเลย
นะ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 
หมอกดครับตอนนี้
ผมกดอย่างเดียวหมอผมพยายามแล้วบอกแล้วว่าต้องเดินขวาเยอะๆยังไงมันก็เข้า
มา
ไม่ออก
ปลามันยังอยู่นะ
ไม่แน่เลย
อยู่มาอยู่
อยู่ปลายมันก็ดึกๆนะ
ออกไหมเนี่ยออกไหม
เนี่ยน้ำน้อยลงให้แล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่เอานี่น้ำหกเมตรใครไปลอย ก็อยู่นะก็มา
หลุดจนได้ครับหลุดจนได้เออเออ
ใช่ใช่ใช่พยายามแน่
ถ้าถ้าดึงออกมาถ้าดึง
มันนิ่งเลยนะมันนิ่งมันนิ่งเลยว่า
มันนิ่งมันมันอยู่นิ่งมันอยู่นิ่งมันอยู่นิ่งนิ่งอยู่นิ่งเลยถ้าเรารอจังหวะเราถ้าเราหย่อนมากอะ
อุบเลยมันอุบเลยอยู่พื้นเลยอ่ะ โอเค ใช่ถ้าเราถ้ารู้ว่าถ้ามันวิ่งออกซ้ายหนูก็ต้องเดินขวาเลยลูก
นิ่งเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เลยเต้
เดินเดินเดินห่างเลย
เดินหามันเดินหามันเออเดินตรงเดินตรงเดินตรงเลยถอยหลังถอยหลัง
เดินห่างเลยลูกเออเดินห่างมันเออ
เนี่ย
ยังยัง
ให้มันลอยแล้วลูกให้มันลอยแล้ว
ยังยังนี่นี่นี่เอ็กเอ็ก
ติดยากแล้วเฮ้ย
ดูมาดูมา
ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
โอ้โหดำปี
ว้า
มีสายมีสายใหญ่กว่าตัวนี้ด้วย
เลย
ว้าย ไม่เป็นไรอย่าเปลี่ยนของของลุงเขา ลุงเขาลุงเขามีตัวนั้นว่าเออเดี๋ยวมาเปลี่ยนเดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน
ฮะ
พี่เท่าผมมาแล้ว
เข้า มันหลุดพอดีเลย
เอาละ
นี่แหละ
ตัวเล็กก็ดีแล้วกำลังกิน <laughs> อ่าถือหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูปหน่อย
ลืมลืมเลยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแม่ลืมถ่ายวีดีโอไปเลย แม่
นี
นี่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 หันนี้อ่า
่ โอ้โหน้องเต้ครับวันนี้ครับสุดยอดมาก
ทั้งกระพุงทั้งกระหมอ
อ่าไป่
แน แน่
ไปหิ้วไปหิ้วไปผลงานตัวเองหิ้วไป
หิวไป
ไม่มีใครรับผิดชอบ
เอามดคน
แต่ดูกล้ามดูกล้ามอ่ะกล้ามกล้ามเป็นไงกล้ามเป็นไงแอะ
มดแม่งเร็วอ่ะแป๊บเดียววางแป๊บเดียวมดมาแล้ว
ใช่เลย มันดำ
มันเป็นมันคาวไหม
ใช่ เป็นไงเป็นไงที่บอกนะเป็นไง
มาครับวันนี้ จบคลิปครับ
ฮือเลยอ่ะ
หมอลงลงตกปลาเก๋าปลาพงใหญ่
เดียวก็หลุดเนี่ยเขายกขึ้นมา
ไงก็อย่าลืมติดตามนะ MONSTERFISHINGTHAILAND ครับเหมี่ยวสีครับ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนก็คอยติดตามนะครับ
งาน
วันนี้ก็
แล้วนะ
ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
น้ำวันนี้ก็ผมเลี้ยงให้ที่วัดเดี๋ยวไว้ให้เต้โดยเฉพาะเลย
<laughs> กว่าจะได้โอ้
เนี่ยน้ำไม่หมดก่อนแป๊บเดียวก็ขึ้นถืออยู่แล้ว
ผมว่าแล้วทำไมมันถึงลากเข้ารหัสได้โอ้โหใหญ่ที่
เออ เนี่ยไอ้ปลาถึงว่าปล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 าปุ๊บ แม่ถึงดูปลาปลาปลา
นี่ครับ แน่นๆเนื้อแน่นๆแม่งหนักนะไอ้ปลาหมอเนี่ย
นะกัน
สามโลอ่ะ สามโลครับเนี่ยตัวแค่นี้แค่สามโล
ใช่วันนั้นผมได้สามโลครึ่งกว่านะพี่
<laughs> สองตัวเท่าไหร่วะเนี่ย
เนี่ยห้ากิโล
ห้าโลกว่าห้าโลครึ่งวะน่ะ
ห้าโล
ฮัลโหลฮัลโหล
ห้าโลสามอ่ะ
ฮัลโหลสามฮัลโหลสามเอา
อ๋อ
ห้าโลสาม
เอาเราที่ที่บอก
โอเค ไปขึ้นรถก่อน
อ่าของน้องเต้บ้าง
ตัวเดียวก่อน
เอาตัวเดียวดีกว่า
ปลาไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจงั้น เผลอเผลอปลาเผลอ
ปลาเผลอ
ของน้องเต้อยู่ที่ สองจุดสองจุดเจ็ด
อ่าสองจุดเจ็ด ตัวใหญ่ เอาสองตัวเลยคันนี้ สามสี่โลเนี่ย รวมหมดสี่โลครับโอ้โห
เท่าไหร่พี่
น่าจะสี่โล
อ่ะ สี่โลเลย
ดูเดี๋ยใช่ไหม
เป๊ะเลย
สี่โลเป๊ะ
แปดร้อยเลยกู
สุด สุดยอดมากครับน้องเตเต้
หมดเกลี้ยงตับแล้วตังค์
กลับบ้านได้สบาย